อ่า คุณผู้ชมดูแล้วกันครับเขาเล่นกันอยู่สองคนน่ะทิ้งกูไว้คนเดียว อ่ะนะ ไม่เป็นไรกูมาคนเดียว ทีมไม่ต้องหรอกกูอยู่คนเดียวได้ ชนกูเด้ ชนกูเลย มึงชนกูเลย มึงไม่ชนเดี๋ยวกูชนมึงนะ เออชนกูอย่างนั้นแหละ ชนให้กูตกรอบไปเลย กูกำลัง มึงเกรงใจเลยดิเออข้าวคามือกูอยู่เนี่ย กูกดยากมึงเข้าใจไหม กูไม่ได้มาเอาจริงเว้ย เกะกะมือตัวเองมาก <laughs> โอ้ย พี่ไม่ได้เอามาชนะน้อง พี่มาเอาฮา ทางลงทางลัดก็ไม่ขึ้นทั้งนั้นอ่ะ ยอมจำนนให้ฟ้าดิน ไม่เข้าเส้นชัยด้วย ขอกวาของไปวางก่อน แล้วไงอ่ะ พาแล้วไงอ่ะ อ๋อ แพ้แล้วไงอ่ะครับ อืม แพ้แล้วไงอ่ะครับ ดูตาผมด้วยครับดูตาผมด้วย อ่ะกูพร้อมแล้ว อืม เอาดิกดดิเฮ้ย อ่า small horn button invite voice chat เอ้า กูจะเปิดเสียงก็โอ้ อืม เราไม่ได้เอามาเอาจริงครับคุณผู้ชมครับ โอ๊ยอือหือ กูไม่เคยเล่นแบบนี้กูบอกเลย แต่ว่าแต่แบบนี้เอาเกมนี้เลยดีกว่ากูไม่เคยเล่น นี่เล่นเป็นเพื่อนน้องๆนะ ใครเข้ามา
โคเบิร์ตก็ตลกเลยคลิป
ทำไมอ่ะนัด
แม่ขำตัวเองอยู่ได้
<laughs>
แต่
ทำไมขำทำไม
ขำตัวเองอะไม่ได้ขำใครหรอก
มีอัดคลิป Speed Drifter อยู่นะ เมื่อกี้ถอนมาเข้ามามันพูดไม่รู้เรื่องอ๋อเอ๊ะเอ๊ะเป็นอะไรกันมันต้องเอ๊ะเอ๊ะเป็นผู้หญิงเลยวะ
ใคร
ทอย
ใช่ปะ
ว่าแบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะไปเรียนวะ
รู้รู้ไปเรียน
ทำไมอะ พูดยังไงพูดยังไง
เออ มันไม่คือผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะคนคนไม่เชิงพูดอ่ะ
ไม่ใช่ มันมันยังไงอะพูด
อ้ำอ่ะกับเล่นอะไรวะ
คือ
คือจับผมผมจับประโยคมันไม่ได้
รู้จักอาจารย์เจปะ
ผมก็ดูเขาบ่อย
เขาเล่นพี่ว่าเขาเล่นบาเก่งปะ
เล่นอะไรนะ
เดบา
โอ้เก่งดิ
พอเล่นฆาตกรไม่พี่จ๋าเอ้ย อาจารย์เจเขาเก่งเลยรู้ไหมเขาเล่นฆาตกร
ใช่
มันดักฆ่าสตรีมเมอร์
บ่อย
พี่ดูดิ โบ๊ะบะแฟมิลี่ยังโดนอ่ะ
ผมชอบโดนขยี้ไง เส้นจงเส้นชัยเราต้องเข้าครับคุณผู้ชม
อะไรวะ
เรามาเอาฮา
ไม่อะไรวะ
อ๋อเล่น Speed Drifter อยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืมเดี๋ยวผมก็เลิกเล่นแล้ว
เผาเผา เผาเผา เผา มันเยอะมันเยอะมันเยอะ ทำไมเออไม่มันสะท้อนสะท้อนเลยวะ เฮ้ยไงที่ผมที่ผมพูดว่ากูเผากูเผากูเผา
หืม เออ